สวัสดีครับ งานนี้มามากินสาหร่ายนะครับ นี่เลยครับ สาหร่ายแบบนิ่มๆกรอบๆนะครับ เนี่ย นี่ครับ เนี่ย นี่ข้างใน นี่เลยครับข้างใน
กินไอ้นั่นก็พอนั่งกินดี
อุ้ย นี่ครับ นี่ครับ อืมอร่อยมากเลยครับ ทุกคนน่ะก็มาถ่ายคลิปเยอะมากเลยครับสาหร่ายอันเนี้ย อืม ยังไม่ทำอะไรเลย นี่หมูที่ แต่ก่อนนะครับผู้ชม อืมก็ยังชัดอยู่ โอ้ย พี่ อืม อร่อยมากเลย อืม อืมอร่อยมากเลยครับผู้ชม มันก็เค็มนิดหนึ่งนะผู้ชม หวานก็เค็มนิดหนึ่งนะครับไม่ลูกเล็ก อืม อร่อยมากเลยครับผู้ชม อือหือ อืม แล้วก็นะผู้ชม มันเค็มนะครับผู้ชม เดี๋ยวก่อนนะผู้ชม แม่ใส่แป้งดิ
ว้าว
กินน้อยเปรี้ยวกันครับ
นี่คุณแม่กิน กุ้งดอง
อร่อยมากเลยครับ
แซลมอนดอง วาซาบิ
วาซาบิ แม่แม่กิน แม่กินอะไร
แม่กิน
แม่กินกุ้ง
กุ้งดองปลาแซลมอนดอง
ใช่กุ้งดองครับ
แล้วก็กิมจิค่ะ
ใช่ครับ เออก็แค่นี้ นะครับ อ๋อยังไม่จบยังไม่จบนะผู้ชม อืมอร่อยนะ อร่อยมากเลย ทุกคนมันต้อง สลัดนี้บอกเลยว่ามันมีน้ำจิ้มซีฟู้ดนะ แต่ว่ามัน มันขมมากเลย แค่นี้ก่อนนะคุณผู้ชมบ๊ายบายเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็มาใส่คลิปกันใหม่นะคุณผู้ชมบ๊ายบาย